น้อยจะร้องผลงานเพลงแรกแนวไหนและน้องก้องวายุ
แค่ได้ยินคำว่าขอโทษ
อ่า
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ตา บอกไปแล้วก็ดูระวังดวงใจของไอ้และการมาไฟมาฝันบ่พันไอ ไม่ห้างมหาเสน่ห์นี่บ่เจ้าสาวนักเรียนบ่นอน เจ้าต้องบ่เจ้าสาวนักเรียนบ่ น้อไอ้ที่ต่อยอดดังเต้าไม่ห่างบททางคำแม่เอ่ยเคยมีแฟนตามมาธรรมดาก็ถึงแล้วนางเอ่ยเคยแก้วเคยกอดก็บอกว่าหากกับตาอายหากแก้วก็บอกฟังได้น้องเอ่ยไอ้บ่เคยแฟนทางคง ใจมันเป็นไกลและบ่ได้คุยที่เว้าสวยประชดประโทษโอ้ยน้องเคยแค่คุณเป็นแม่ห้างที่ก็ให้ห่างคุยแต่น้องต้องการจะคงมาพอเราอยู่ที่น้องมันมีโอ้ยไฟแหละ แต่ยังคุณเนี่ยอาจน้องบอกยอมเป็นสร้างสมในห้างสาวตาคมในร้านก็เลยเจอตาถึงที่ร้านที่ผ่านมาบ่มีปัญหา
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยังเลย
เอ้ยโอ้ภาษาแม่ห้างงามที่ดาวที่ดีที่เดินสมประการทางดีเป็นสิ่งที่ดีประการพ่อ โดนใจมาได้คนก็ตามสาวก็ว่าต่างๆมันบ่ห่างจังไม่ทอได้น้องดีอยากควงที่ดีกับแม่ห้างคนเลว แต่ยังคุณยากน้องอยากลองเป็นสร้างสมในห้างภาษาตาคมไปอยู่ในร้านก็เลยเจอตาถึงที่ร้านที่ผ่านมาบ่มีปัญหาเลย
ปัญหาบ่มีปัญหาหยังเลย
ร้องกันนะ เอ้ยโอ้ภาษาในห้างงามที่ดาวที่ดีที่เดินสมประการทางดีเป็นสิ่งที่ดีประการพ่อเคยเจาะ เจาะ เจาะเจาะ เจาะเจาะเจาะอาโดนใจมาได้คนแล้วก็ตามสารพันก็ฟังต่างๆมันบ่ห่างกันตั้งไม่ทอได้น้องอยากว่าที่ดี กับแม่ห้างคนเลว โอ้ยโอ้ยน้องเข้ามา ขอบคุณครับ
อ้าวเยี่ยมมากนะลูกหลานเฮาทีมงานโตเกียวมิวสิคเดือแกงลูกเจี๊ยบลูกไก่เฮาวันนี้ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงของพี่น้องทางบ้าน ซื้อบัตรหนึ่งใบคือ1ก้าวคือหนึ่งฟันเฟืองของพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิคบัตรหนึ่งใบ เบิงทางใดเบิงทั่วโลกครับพี่น้องสามารถรับชมย้อนหลังได้ ไม่มีลบไม่มีปิดนะครับผมสามารถรับชมได้เลยใครที่ไม่สะดวกดูตอนนี้อยู่ต่างประเทศอยู่ทางไกลอยู่ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ ขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิคมือนี้อันซี่แกมลูกอ่านไอ้พ่อในผู้ใดแน่นะลูกป้าเกือบมาเธอแหลกหัวเธอหลายปันเนี่ย
มีบ้านฮักฮักนะครับ แล้วก็
บ้านฮักบ้านฮักฮักนะ
กำลังใจจากจ้องด้อมบิ๊กอย่างนี้อ่านว่าออก
เนี่ย อันว่าไปโรงเรียนกันเทียน่ะ
Big Hug ลูก Big Hug Big Hug
บิ๊กฮัก20,000 บาท และบัตรฟรี110 อะไร
10 ใบ
10ใบแล้วก็บัตรอหย่าง
บัตรฟรี110ใบ14,190 บาทนะคะ
นี่ลาเหตุผลที่มันไปโรงเรียนกันเทียนั่นน่ะ มันเริ่มลืมภาษาไทยแล้ว อะไรอีกลูกเอาขอบคุณมาอีกลูกอะไรอีกลูก
แล้วก็มี พี่นัทเกาหลีครับแล้วก็แม่ฮักอเมริกา
ขอบพระคุณมากมายขอบพระคุณ FC เดี๋ยวเราทำคลิปวิดีโอหลังจากที่เราจบ stream live วันนี้ขอบคุณอีกหนึ่งรอบนะครับผมขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่านขอบคุณพี่น้องทางหน้าเวทีวันนี้ขอบคุณพี่เซ้งด้วยนะฮะวันนี้ที่มาให้กำลังใจพวกเราที่โตเกียวมิวสิคนะครับผมขอบคุณหนาที่ทุกคนแล้วก็ขอบคุณทางออนไลน์ขอบคุณทุกๆฝ่ายขอบคุณศิลปินเราที่สร้างสรรค์ผลงานด้วยการขอบคุณครูบิ๊กกี้แครี่ที่ประพันธ์บทวันค่ำคืนนี้นะครับผมขอบคุณทุกๆท่านวันนี้ขอให้พี่น้องเดินทางปลอดภัยนอนหลับฝันดีเจอกัน EP ต่อไป EP ที่ 21 เราจะไปไหนกันเอ่ยลูก ใช่แล้วครับทีมงานโตเกียวมิวสิคเราจะมีการ special ที่เกาะสมุยเราจะมีคอนเสิร์ตที่นู่นและเราก็จะมี special ที่งานโตเกียวมิวสิคไปเบิร์ดสุขคนกับพี่น้องเรามีประกวดชุดว่ายน้ำศิลปินทุกคนของเราจะมีการส่งเข้าประกวดชุดว่ายน้ำทั้งหญิงทั้งชายรอติดตามว่าแดนเซอร์ชายนักร้องชายนักร้องหญิงจะเอาชุดไหนเข้ามาประกวดในวันที่เราไปเกาะสมุยนะครับผมวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ครับลูก
20เรา
23 24ค่ะ
ใช่
23ของลงมือลงเว้นวันที่ 23 เราจะมี special ตอนนี้สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้แล้วตอนนี้ซื้อได้เลยนะฮะสามารถจบไลฟ์ซื้อต่อได้เลย EP 21 คือ EP ที่เราจะไปสมุยและเราจะมีการประกวด
ขโมย
ชุดว่ายน้ำแน่นอนมีเซอร์ไพรส์มีโชว์พิเศษพิเศษแบบ special ที่เราไม่เคยได้รับชมรับฟังกันมาก่อนแน่นอนครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณทีมงานเพื่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ